ข้อสอบแบบออนไลน์วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยนางสาว Panita Seeyo สวัสดีค่ะ สวัสดีในตอนบ่ายนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีข้อสอบของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเนาะคำชี้แจงข้อสอบมีทั้งหมด 15 ข้อ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด แล้วเขียนลงบนกระดาษคำตอบที่ครูแจกให้ กระดาษคำตอบจะเป็นใบนี้นะคะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เมื่อนักเรียนหาเจอแล้ว เขียนชื่อตัวเอง ชั้น เลขที่ลงไปให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเมื่อนักเรียนพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มทำข้อสอบกันเลย ข้อ 1 ภาพนี้คือเหตุการณ์ใด ภาพนี้คือเหตุการณ์ใด กอไก่ ประสูติ ขอไข่ ตรัสรู้ คอควาย ปรินิพพาน ข้อ 2 ภาพนี้คือเหตุการณ์ใด ภาพนี้คือเหตุการณ์ใด กอไก่ ประสูติ ขอไข่ ตรัสรู้ คอควาย ปรินิพพาน ข้อ 3 ภาพนี้คือเหตุการณ์ใด ภาพนี้คือเหตุการณ์ใด กอไก่ ประสูติ ขอไข่ ตรัสรู้ คอควาย ปรินิพพาน ข้อ 4 จากภาพเป็นการทำความดีในข้อใด จากภาพเป็นการทำความดีในข้อใด กอไก่ ความกตัญญู ขอไข่ การมีน้ำใจ คอควาย มีระเบียบวินัย ข้อ 5 จากภาพเป็นการทำความดีในข้อใด จากภาพเป็นการทำความดีในข้อใด กอไก่ ความกตัญญู ขอไข่ การมีน้ำใจ คอควาย มีระเบียบวินัย ข้อ 6 จากภาพเป็นการทำความดีในข้อใด จากภาพเป็นการทำความดีในข้อใด กอไก่ ความกตัญญู ขอไข่ การมีน้ำใจ คอควาย มีระเบียบวินัย ข้อ 7 ข้อใดเป็นอาชีพที่สุจริต ข้อใดเป็นอาชีพที่สุจริต เป็นอาชีพที่ดีนั่นเอง กอไก่เป็นขโมย ขอไข่คุณครู คอควายงัดบ้านคนอื่น ข้อ 8 ข้อใดเป็นอาชีพที่ไม่สุจริต ข้อใดเป็นอาชีพที่ไม่สุจริต อาชีพที่ไม่ดีนั่นเองนะคะ กอไก่เป็นขโมย ขอไข่เป็นคุณครู คอควายทำนา ข้อ 9 จากภาพคืออาชีพใด จากภาพคืออาชีพใด กอไก่ทหาร ขอไข่พนักงานรักษาความปลอดภัย คอควายตำรวจ ข้อ 10 จากภาพคือข้อใด จากภาพคือข้อใด กอไก่ทหาร ขอไข่พนักงานรักษาความปลอดภัย คอควายตำรวจ ข้อ 11 ประเทศไทยของเรามีกี่ฤดู มีฤดูอะไรบ้าง ประเทศไทยของเรามีกี่ฤดู มีฤดูอะไรบ้าง กอไก่ 2 ฤดู คือ ร้อน หนาว ขอไข่ 3 ฤดู คือ ร้อน หนาว ฝน คอควาย 4 ฤดู คือ ร้อน หนาว ฝน ใบไม้ร่วง ข้อ 12 จากภาพบอกให้เรารู้ว่าขณะนั้นกำลังเกิดอะไรขึ้น จากภาพบอกให้เรารู้ว่าขณะนั้นกำลังเกิดอะไรขึ้น กอไก่กำลังมีแสงแดด ขอไข่กำลังมีลมพัด คอควายกำลังมีฝนตก ข้อ 13 จากภาพบอกให้เรารู้ว่าขณะนั้นกำลังเกิดอะไร จากภาพบอกให้เรารู้ว่าขณะนั้นกำลังเกิดอะไร กอไก่กำลังมีแสงแดด ขอไข่กำลังมีลมพัด คอควายกำลังมีฝนตก ข้อ 14 จากภาพการแต่งกายดังกล่าวเหมาะสมกับฤดูใด การแต่งกายดังกล่าวเหมาะสมกับฤดูใด กอไก่ฤดูร้อน ขอไข่ฤดูหนาว คอควายฤดูฝน ข้อ 15 จากภาพการแต่งกายดังกล่าวเหมาะสมกับฤดูใด จากภาพการแต่งกายดังกล่าวเหมาะสมกับฤดูใด กอไก่ฤดูร้อน ขอไข่ฤดูหนาว คอควายฤดูฝน ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับข้อสอบของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเนาะก็คุณครูก็ขอให้ทุกคนนะคะทำข้อสอบได้คะแนนเยอะๆนะคะคุณครูก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบาย